หนัง10เรื่องจาก Netflix Original ที่คนดูมากที่สุดตอนนี้ สำหรับ Netflix เองนะครับ มีการจัดอันดับหนังที่คนเข้าชมมากที่สุดในระบบเอาไว้ และโดยครั้งนี้มีการจัดหนังที่มีการเข้าชมโดยมีหนังเก่าติดอยู่ใน list เยอะแยะเลยครับ แล้วก็เป็นที่ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเรื่อง Extraction และ Bird Box แต่ที่น่าแปลกใจก็คือมีหนังใหม่ติดมาหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ Army of the Dead ที่เพิ่งฉายไปไม่นานนี้ และ 10 หนังที่ติดอันดับในรายชื่อก็มี Extraction ที่มียอดวิวถึง 99 ล้านครั้ง Bird Box 89 ล้านครั้ง Spenser Confidential 85 ล้านครั้ง Six Underground 83 ล้านครั้ง Murder Mystery 83 ล้านครั้ง The Old Guard 78 ล้านครั้ง Enola Holmes 76 ล้านครั้ง Project Power 75 ล้านครั้ง และ The Midnight Sky and Army of the Dead เป็นอันดับที่ครองคู่ด้วยกันนะครับ 72 ล้านครั้ง ใครที่เป็นแฟน Netflix แล้วก็ติดตามกันดูนะครับสำหรับหนังที่ติด top list ของเขานั่นเอง